สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่ ด่วนแมนยูล่าโอซิมเฮนนะครับซื้อปูดพร้อมจ่ายค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์แถมยื่นค่าเหนื่อยเฉียด สิบสาม ล้านปอนด์ต่อปีให้อีกด้วย ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวอย่างหนักว่ากำลังเดินหน้าเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีชื่อของวิกเตอร์โอซิมเฮนดาวยิงตัวเก่งของนาโปลีเป็นเป้าหมายหลักล่าสุดมีรายงานจากอิตาลีระบุว่าปีศาจแดงนะครับพร้อมจ่ายค่าตัวตามที่ต้นสังกัดของนักเตะต้องการแล้วท่ามกลางกระแสข่าวลือเกี่ยวกับข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลนะครับ ดาวยิงทีมชาติไนจีเรียในวัย ยี่สิบหก ปีนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนรายนี้ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูมาอย่างต่อเนื่อง และตามรายงานจากทีมทอล์กที่อ้างอิงแหล่งข่าวระบุว่าโอซิมเฮน มีผู้ชื่นชอบมากมายภายในสโมสรอย่างไรก็ตามก็จะกัดกฎควบคุมการเงิน พี เอส อาร์ ทำให้แมนยูจำเป็นต้องขายผู้เล่นออกไปเสียก่อนจึงจะมีงบประมาณเพียงพอสำหรับการจ่ายค่าจิตวิทยาของโอซิมเฮนซึ่งกำหนดไว้ที่ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ หกสิบสี่ ล้านปอนด์แต่ทว่ารายงานล่าสุดจากอิตาลีอย่างตุโตจูเว่ได้อ้างว่าแมนยูพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าจ่ายค่าจิตวิทยาดังกล่าวและยังมีรายงานเพิ่มเติมระบุว่าแมนยูได้ยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยสูงถึง สิบห้า ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์ให้กับตัวแทนนักเตะรายนี้พิจารณาแล้วในรายงานระบุว่าปัจจุบันนักเตะถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับกาซาสไลจนจบฤดูกาล รายงานจากอิตาลียังชี้ว่าการเจรจาดีลนี้ต้องใช้เวลาในการสรุปเนื่องจากเงื่อนไขและความต้องการส่วนตัวของนักเตะ คู่แข่งเพียบทั้งในยุโรปและซาอุดิอาระเบียการแข่งขันคว้าตัวโอซิมเฮนไม่ได้มีเพียงแค่แมนยูเท่านั้นยูเวนตุสสโมสรใหญ่จากอิตาลีก็แสดงความสนใจเช่นกันแม้รายงานจากตุโตจูเว่จะชี้ว่าพวกเขายังตามหลังอยู่พอสมควรนอกจากนี้อาร์เซนอลเชลซีและนิวคาสเซิลก็เป็นอีกสโมสรจากพรีเมียร์ลีกที่จับตาดูสถานการณ์ของโอซิมเฮนเช่นกันตัวนักเตะเองนะครับเคยแสดงความปรารถนาจะมาเล่นในพรีเมียร์ลีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าและเคยได้รับคำชมจากโชเซ่มูรินโญ่อดีตผู้จัดการทีมแมนยูว่าเป็นกองหน้าระดับโลกเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับผลงานในการนี้ตามการรายงานระบุว่าโอซิมเฮนมีสถิติการยิงประตูที่น่าประทับใจในฤดูกาลก่อนซึ่งทำไปแล้ว สามสิบ ประตูกับอีก เจ็ด แอสซิสต์จากการลงเล่น สามสิบห้า นัด อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับสโมสรในยุโรปอย่างต่อเนื่องแต่กลับมีรายงานบ่งชี้ว่าจุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้สูงสุดสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนอาจเป็นลีกในซาอุดิอาระเบียก็ได้ เบนจากอบนะครับผู้สื่อข่าวการซื้อขายนักเตะของทีมทอล์กรายงานเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายนว่ามีความเป็นไปได้จริงนะฮะที่ดาวยิงชาวไนจีเรียจะย้ายไปค้าแข้งในซาอุดิอาระเบียโดยลีกซาอุดิโปรลีกพร้อมที่จะจ่ายค่าสัญญามูลค่าสูงและยังยินดีที่จะเสนอค่าเหนื่อยในระดับมหาศาลที่ราว เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยแหล่งข่าวของทีมทอล์กเข้าใจว่าทีมอื่นๆที่สนใจในตัวนักเตะคาดการณ์ว่าซาอุดิอาระเบียคือปลายทางที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดรายงานยังอ้างว่าโอซิมเฮนมีความสุขที่ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียตั้งแต่ซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่ดีลดังกล่าวล่มลงไปเนื่องจากการตัดสินใจของนาโปลี ก่อนตลาดเปิดแมนยูเคาะประตูบาเยิร์นสนคว้าคิมมินแจกองหลังฉายาอสูรค่าตัว สี่สิบสาม ล้านปอนด์ท่ามกลางอนาคตไม่แน่นอนนะฮะ ล่าสุดนะครับคริสเตียนฟอลผู้สื่อข่าวสายลึกของเบลสื่อชื่อดังในเยอรมันได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูซึ่งเคยพยายามคว้าตัวคิมมินแจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วอาจหวนกลับมาเคาะประตูเพื่อเจรจาในตลาดรอบนี้อีกครั้ง ตามการรายงานของคริสเตียนฟอลนะครับผ่านคอลัมน์ ซี เอฟ Bayern Munich Insights ดอท คอม ระบุถึงดีลนี้อย่างเจาะลึกว่าเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเขาไม่คิดที่จะย้ายออกจากสโมสรแม้กระทั่งตอนที่ผมได้ยินมาว่าแมนยูได้เข้ามาทาบทามพวกเขาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับคิมมินจาดังนั้นบางทีพวกเขาอาจจะกลับมาเคาะประตูอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์คริสเตอร์ฟอลยังเสริมด้วยว่าผมยังได้ยินจากแมนยูว่าพวกเขาไม่ค่อยมั่นใจกับการเซ็นสัญญาผู้เล่นจากไบเยิร์นมิวนิกที่พวกเขาเพิ่งทำไปดังนั้นพวกเขาต้องคิดว่านี่เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาหรือไม่ สื่อถึงการเซ็นสัญญาผู้เล่นจากไบเยิร์นมิวนิกอาจยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นก็คือการซื้อไมทัสเดลิกไปนะฮะ ในมุมมองของนักข่าวชาวเยอรมันรายนี้คิมเมนแจมีคุณภาพสูงแต่ผมคิดว่าเขาไม่สามารถแสดงศักยภาพนั้นออกมาได้เต็มที่กับไบเยิร์นมิวนิกเพราะเขาต้องการคู่หูในแนวรับที่สื่อสารเก่งและให้คำแนะนำแก่เขา ส่วนเรื่องค่าตัวนะครับคริสเตฟอลได้รับทราบมาว่าไบเยิร์นมิวนิกพร้อมที่จะขายนักเตะในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ด้วยหากได้รับข้อเสนอระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสาม ล้านปอนด์พวกเขาต้องการเปลี่ยนแปลงแนวรับ สำหรับอนาคตของตัวนักเตะเองฟอลส์เปิดเผยว่าสำหรับคิมมินแจเท่าที่ผมรู้เขากำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียด้วยหากมีข้อเสนอที่ดีเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ดังนั้นคุณจะเห็นว่าสถานการณ์สำหรับเขาไม่ง่ายเลยอย่างไรก็ตามเขามีสัญญากับบาเยิร์นและผมคิดว่าก็พร้อมที่จะอยู่ต่อไปในฤดูกาลหน้าหากมีข้อเสนอที่ใหญ่เข้ามาทุกฝ่ายก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจาตอนนี้ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมกับ ทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียและทางฝั่งของแมนยู บทสรุปนะครับแมนยูสนใจนะฮะแต่ ยังไม่ได้เดินหน้าทาบทามนะครับส่วนค่าตัวนะครับไม่แพงเลยนะฮะสามสิบสี่ถึงสี่สิบสามล้านปอนด์เท่านั้นนะครับ แมนยูตาโตนะครับค่าฉีกสัญญาเลียมดีแลบแค่สามสิบล้านปอนด์มีผลหลังอิปสวิชตกชั้นค่าฉีกสัญญามีผลแล้ว เปิดเงื่อนไขค่าสัญญาเลียมดีแลบนะครับก่อนหน้าเนื้อหอมอิปสวิชทาวน์หลังตกชั้น แมนยูเชลซีนิวคาสเซิลพร้อมล่าตัวเสริมคมใน ค่าตัว สามสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับเงื่อนไขค่าสัญญาจำนวน สามสิบ ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาทของเลียมดีแลปก็หน้าของอิปสวิชทาวน์มีผลบังคับใช้ในทันทีหลังม้าขาวออกไปแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ด สามศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ หก เมษายนที่ผ่านมาพร้อมกับร่วงตกชั้นไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพเป็นที่แน่นอนแล้ว อิปสวิชซื้อดีแลปมาจากแมนซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยค่าตัวเบื้องต้น สิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทก่อนทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกยิงไป สิบสอง ลูกทำให้ดาวรุ่งสนใจจากทั้งแมนยูเชลซีนิวคาสเซิลและเอเวอร์ตัน ตามสัญญาระบุไว้ว่าหากอิปสวิชร่วงตกชั้นแล้วแล้วก็ดีแลปมีเงื่อนไขค่าสัญญาบังคับใช้ในทันที สามสิบ ล้านปอนด์ขณะที่แมนซิตี้จะได้ส่วนแบ่งในการขายครั้งต่อไปที่จำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นแมนซิตี้ยังมีเงื่อนไขสามารถซื้อดาวยิงในวัย ยี่สิบสอง ปีกลับมาได้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ราว หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทอีกด้วยอย่างไรก็ตามครับเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าคงไม่ดึงกลับมาเพราะเพิ่งซื้อโอมันมามุดและเพิ่งต่อสัญญายาวกับเออร์ลิง บลาส์ฮาแลนด์นั่นเองนะฮะ ไม่ได้แก้ตัวอัมริมชี้การไม่เสริมทัพทีมตลาดหน้าหนาวทำแมนยูผลงานแย่แต่มันก็เป็นการทำเพื่อทีมในอนาคตเพื่อจะได้มีเงินซื้อ อัมริมชี้การไม่เสริมทัพตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมานะครับทำให้แมนยูผลงานแย่แต่เป็นการทำเพื่ออนาคต รูเบน มอริมกุนซือแมนยูกล่าวว่าการที่ทีมปีศาจแดงไม่สามารถเสริมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมาได้นั้นทั้งที่ปล่อยนักเตะบางคนออกไปเยอะเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากแต่จะช่วยสโมสรได้ในอนาคตซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็พยายามทำในสิ่งที่สำคัญมากๆอาจจะทำให้นักเตะภายในทีมไม่พอใจในอนาคตแต่มันจะดีกับสโมสรเอง แมนยูปล่อยแรชฟอร์ดอันโตนีออกจากทีมไปด้วยสัญญายืมตัวในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ซื้อหรือยืมนักเตะคนไหนเข้ามาทดแทนเลยอัมริมกล่าวอีกว่าถ้าถามตัวเขาเองเมื่อสี่เดือนก่อนด้วยปัญหาทุกอย่างที่มีการเริ่มต้นทำงานกับแมนยูด้วยการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ที่น่าจะดีกว่านี้มากแต่มาวันนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่ช่วยทีมได้มากเพราะเราเจ็บปวดกันมามากเต็มไปด้วยความผิดหวังซึ่งใกล้ที่จะหมดช่วงเวลาของความรู้สึกแบบนี้แล้วและจะก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาดีๆอาจจะอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าตอนนี้เรามีข้อมูลที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นในอีก สองถึงสาม ปีหลังจากนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตัวเองรู้สึกผิดอะไรทั้งนั้นก่อนที่จะมาคุมทีมนะครับ อาโมริมอยากจะเริ่มงานกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้มากกว่าแต่สุดท้ายแล้วเขาต้องมาสานงานต่อในทันทีหลังจากทีมปีศาจแดงปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งในเดือนพฤศจิกายนนะฮะ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะฮะ